โอเค
แม่หูผมเป่าไปทางนู้น
วันนี้แม่เจี๊ยบกับน้องจุโตะ
มือดำ
ก็ขอหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไป
แม่แม่จับอันนี้นะ
ไป เออ เดี๋ยวเป่าควันก่อนให้มันหายควันหายควันยัง
มันบังลูก
พัดไป
ตกเย็นมา น้องจุนโตะ ก็มาช่วยคุณแม่ก่อไฟ อุ่นกับข้าว ทำกับข้าว
นี่เพกาค่ะพี่น้องเพกาเผาบักลิ้นฟ้าค่ะ เป่า
เมนูวันนี้
เผาบักลิ้นฟ้า โอ้ยเป่าควันให้มันไม่มี
แม่ตอนนี้ควรจะมีอยู่
เออรอ เป่าไปทางนู้นหน่อย เป่ามันถูกทางหน่อยมันนี่
แม่ข้าจะตัดนะ
เออ
เออจิเตอร์จิเตอร์
เออมือดำมือดำ
จิเตอร์จะทำอย่างนั้นด้วยแน่
จะขยับไปทางนู้น เป่าข้างล่างสิลูก
พัดข้างล่าง
ป๊าป๊านี่คนมาในนี้เลย
ครับลูก มีกบอยู่ในอิฐเหรอ
ใช่
ควันมันเยอะออกไปยืนข้างนอก
นี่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 
เอาเอาไปพัดช่วยแม่สิลูก น้องจะตามเห็นควันเหรอครับ โอเค มายืนข้างนอกเนาะ ส่วนจุนโตะช่วยแม่เต็มที่เลย
ไม่ใช่ให้มันไปข้างนอกสิลูก
อืม
พอแล้วปิดละ
ต้องทำที่ถูกแม่ อันนี้นั่นอันนี้นั่งอ่ะ
ไอ้โต้งเหรอลูก
อันนี้นั่งอันนี้นั่ง ตัวสีดวงนะ
แม่ควรมันจะไม่มาหาเรา
กระป๋า
พัดตรงนี้
กระป๋า
ครับ
เข้า
ลูกไก่มัน
ลูก
มาได้เลย
ทับหัวมันมันทับ
เจตาเข้ามาได้เลยเจโตเจโตพัดหมดแล้ว
เดี๋ยวฉันได้ดูจิตโตะ
เอ้ามันพัดหมดแล้วเราไม่เข้ามาแล้ว
มันติดแล้วลูกไฟติดแล้ว
นี่นี่นี่
โอ้โหโอ้โห
นี่ นี่นี่นี่
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห สุดยอด นี่นี่
มันติดแล้ว โอ้ยโดนงาน ย่าง จะย่างเผา
เอ้ยมันไม่
เผาเปลือกให้มัน แซ่บ จะได้แซ่บเข้าใจไหม
ทำไมทำไมไปกายดูล่ะ
เออ พัดข้างล่างลูกเอาพัดข้างล่างแหม
ด้วย
โอ้ยพัดข้างบนไม่ได้ พัดข้างล่าง
ยัง
ไปเย็นหน่อยฮะ ครับ
พัดมาทาง
ติดแล้วเหรอ
แล้ว ไม่
เอาที่คีบให้แม่ ที่คีบ
แม่
ครับ
อืม โอ้เก่งจังเลยผู้ช่วยวันนี้
อย่าไปใกล้ถอยออกมาก่อนมาทางนี้มาพัดทางนี้เออใกล้เกินตรงนั้น แก่หรือเปล่า
ตอนนี้ไม่มีควนแล้วเหรอ
อืมไม่มีควันละ
ทำไมควนมันมีน้อยอ่ะ
มีน้อย มันกำลังเออมันติดแล้วมันได้แล้ว
ไม่มีควนแล้ว
มันลุกขึ้นแล้วเหรอ
กองเชียร์สองคนครับ กองเชียร์หรือผู้ช่วย โอ้โหโอ้โหโดนกันดูด้วยอย่าให้โดน มันจะโดนพี่หรอก
เอาใหม่เอาใหม่ เอาก่อนนะ
แดงไหม แดง
อืม ระวังมันจะโดนพี่
มันจะโดนเตา
ตรงนี้มาตรงนี้
ยืนตรงนั้นก่อน
แม่จะโตขอทำเอง
ทำอะไรล่ะ มันร้อนนะลูกมันร้อนโอ้โหไปเตะ
อื ม จะมาทำอะ
มาทางนี้มันหมดควันแล้วนี่
มันหมดควนแล้วเหรอ ควนมันจะขึ้นมาอีกอ่ะ เราต้องเผาไว้ก่อน มันไม่ตกแล้ว
ไม่ไม่แต่ข้างนอกเฉยๆเดี๋ยวไปล้างออก
เอา
ทำไมมัน
ขอดูกบในนี้หน่อย
ชอบเป็นรูอ่ะ
อะไร
ขอดูกบในนี้
ตาดูกบเหรอ ไหน
อยู่ในนี้หน่อย
ไหนกบ กบบ้านตา
คางคกไม่ใช่กบ
นี่มัน
ไหน
นี่หน่อย นี่หน่อย ถ่ายอยู่ด้วย ดูนี่ทีมันตัวใหญ่มากนะ
ด้วยไปดูนี้ด้วย ดูนี่ดูนี่
ดูนี่กันนี่
ป๊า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 ถ่ายแล้ว โอ๊ย
อะไร
ทำอะไรอะตา
เรือแรงเป็นเทียบ
พอแล้ว
เอามา
เอาแม่จับอยู่ร้อนนะร้อนนะระวัง
ร้อนอ่ะ
เออ
ทำไมแม่จับชอบร้อนร้อนอ่ะ
โอเค วันนี้ก็เสร็จแล้ว
เมนูอะไรย่างเพกา
น้ำเด็กอ่ะ
ใช่ยัง ใช่อะเพกา ไม่ใช่เพกาเป
มันตกแล้ว
กา
ปีกา
อยู่ล่างกระตุก
เฮ้ย มันเขียวอ่ะ เจ้าย่าเจ็บแล้ว
ย่าง ไหม้เลยเนี่ย ไหม้
ไม่อ่ะ
กลับด้านมันลง
มันนิ่มเลย
มันนิ่มมันย่างสุกแล้วมันก็นิ่มแล้ว ถ้ามันไม่สุกมันก็ไม่นิ่ม
มันในถุงมันมันยังแข็
มันจับได้ได้เลย กินเสริมน้ำไหมแม่
ไม่อร่อย
มันมีอยู่ป๊าป๊านะ มันจะพัดป๊าป๊าถอยมา
มันนี่มัน
เนี่ย
คืออะไรหรอ
มันนี่ยุงน้อย
ป๊าป๊าอย่าอยู่ใกล้ๆยุงสิ
มันน่าหาใจตาในยุงอ่ะ
<laughs> โอเค งั้นก็วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจตะจะทำการลอกเพกา
บ๊ายบา
ที่ย่างตอนมันเย็น
ย ใช่ ไป
มื้อเย็นวันนี้ เท่านี้ก่อนนะครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบา
ฮ่า
ย